สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะมานำเสนอต่อสูตรปักหลักร้อยบน สูตรที่ 3 และสูตรที่ 4 ที่จะมาประกบกันนะคะ อย่างงวดที่ผ่านมาเราประกบสูตร 1 กับสูตร 2 ตัดออกมาเหลือ 9 กับ 0 นะคะ ตัดออกมาเหลือ 9 กับ 0 ก็เข้าที่เลข 9 นะ งวดที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวดิฉันลืมเขียนตรงนี้ให้เนาะ ออก 951 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 951 ผลปรากฏว่าเลขมาในหลักร้อยก็คือเลข 9 ตัวนี้นะคะ ทุกท่านนะ นี่ค่ะ มาตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ แล้วตัวที่ตัดก็คือ 90 นะคะ เด่นสุดมาที่เลข 9 ก็ถือว่าถูกต้องนะ ส่วนรอบนี้นะทุกท่านนะ ส่วนรอบนี้เดี๋ยวเราจะมาดูใหม่เพราะดิฉันจะแก้ไขตรงนี้ให้นะคะ ดิฉันเอาไปบวกหลักร้อย อันนี้คือบวกหลักสิบ โอ้โห คุณยุพาบอกอาจารย์วางผิดบวกผิดแล้วว่ะ ใช่จริงๆด้วยนะคะ ก่อนอื่นดิฉันขออนุญาตฝากคำเตือนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะแก้ไขตรงนี้ให้ แล้วก็ทำสูตรปักหลักร้อยในสูตรที่ 3 และสูตรที่ 4 ต่อแล้วมาตัดกันจะได้ยังไงนะคะ จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ งวดที่ผ่านมาตัดแล้ว 4 สูตรนะทุกท่านนะ ตัดแล้ว 4 สูตรก็ยังได้ 9 อยู่นะคะ ได้ 9 เป็นอันดับ 1 นะคะ รอง 7 กับ 2 กับ 7 แล้วก็ 1 นะคะ ก่อนหน้านั้นก็ได้เลข 4 เลย ตัดทั้ง 4 สูตรมาได้เลข 4 เน้นๆก็ออก 4 6 4 4 6 เดี๋ยวเรามาลุยกันคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนจะนำไปใช้กันนะคะ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดิฉันด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้กันขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาแก้ไขสูตรปักหลักร้อยในสูตรที่ 2 นะคะ สูตรที่ 1 ไม่มีปัญหาเนาะเรามาดูกันในส่วนสูตรที่ 2 สูตรที่ 1 โอเคแล้วนะคะ 3 4 5 6 7 1 นะคะ หลักร้อยสูตรนี้ ส่วนเอามาตัดในส่วนสูตรที่ 2 นะคะ จะเป็นแบบนี้เด้ไม่ใช่เป็น <laughs> เดี๋ยวนะ ขอลบนี่เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ไม่ใช้แล้วนะคะ ดิฉันว่าจะลบไม่ลบดีกว่า อันนี้คือไม่ใช้ เราจะมาทำตรงนี้ใหม่นะคะ มาทำตรงนี้ใหม่ เราจะใช้เลข 5บวก6นะคะ10บนบวก6 5บวก6เป็นเท่าไหร่คะเป็น11ได้เลข1นะคะเราจะนำเลข1ตัวนี้ไปบวกเพิ่มนะคะบวกเพิ่มก็คือ เบิกเพิ่มที่รหัสนะคะบวก4บวก1บวก1บวก2และบวก1นะคะ มาทีนี้เรามาดูกันนะคะสำหรับชุดนี้ เราจะนำเลข1มาบวกเพิ่มนะคะบวก1ไปบวก4ได้เท่ากับเลข5 5บวก1ได้เท่ากับ6 6บวก1ได้เท่ากับ7 7บวก2ได้เท่ากับ9 9บวก1ได้เท่ากับ10คือ0นะคะ ต่างกันตรงไหนคะเนี่ย เลข5เลข9เลข0ไม่มี1มี3ไม่มี4โอเคต่างอยู่นะคะต่างอยู่ทีนี้เราจะเอาชุดนี้นะคะเอาชุดนี้ได้1ได้5 6 7 9 0นี้มาวางตรงนี้นะคะ5 1 5 6 7 9 0นะคะ ดิฉันจะแก้ไขตัวเลขเฉพาะตัวที่ไม่มีนะคะไม่มีนะ5มี9มี0มี1มีนะคะแล้วก็3กับ4ไม่มีจะกลายเป็นว่าเป็น7กับ6นะคะจะเป็น7กับเลข6นะคะเลข7กับเลข6นะทีนี้นะ ตรงนี้จะเป็นเลข7ตัวนี้จะเป็นเลข6นะคะ เราจะเขียนแบบนี้นะ โอเคนะคะเห็นไหมพอเข้าใจนะคะพอเข้าใจนะ5 9 0 1 6 7 7 6เนี่ย7กับ6อยู่ตรงนี้ทีนี้เราจะมาลบยังไงก็ต้องได้ลบตรงนี้อีกอยู่ดีนะคะทุกท่านเนาะ จะกลายเป็นว่า ชนที่เลข5และอันดับ1เลข1มาแล้วก็3ไม่มี4ไม่มี6กับ7นะคะ6กับ7ที่ชนก็คือเพิ่ม6กับ7เข้าไป5 1 6 7อยู่ ในตัวเด่นนะคะส่วนตัวรองนะคะทีนี้เรามาดูในตัวรองนะ9กับ0 9กับ0นะคะ ข้างบนจะมีเลข4นะคะ แล้วก็เลข3สลับกัน ตัวเด่นในชุดที่1ก็คือ5 1 6 7ทีนี้นี่คือใช้ชุดนี้นะคะทีนี้5 1 6 7นะเด่นสุดตัวรองก็คือ0943นะคะ0943 เรามาดูในชุดนี้นะคะทีนี้เรามาดูในชุดที่2ของ ปักหลักร้อยนะคะรอบที่ผ่านมาชุดนี้ได้ไหมคะถูกไหมคะ เลขที่ออกก็คือ951เนาะ หลักร้อยก็คือเลข9ส่งตรงมาจากเหนือสุดเลยนะคะส่งตรงมาจากเหนือสุดเลยก็คือถูกอะนะคะเอาง่ายๆก็คือถูกอะนะ นี่ชุดนี้ก็ถูกนะสูตรนี้ก็ถูกนะคะ ถูกค่ะ สูตรนี้ก็ถูกนะคะทีนี้เราไปดูกันในส่วน งวดนี้กันนะคะเรามาดูกันในส่วนงวดนี้จะเกิดอะไรขึ้นจะได้เลขอะไร ปักหลักร้อยบนสูตรที่4นะคะทุกท่านนะมาดูชุดนี้ ได้เลขอะไรกันบ้างมาดูกัน โอเคนะคะ แสน บวก10ล่าง แสนก็คือ7 10ล่างก็คือเลข6 10ที่3คูณ2 1 2ได้2หน่วยที่3คูณ2 9 2 18บวก2คงที่นะคะบวก2คงที่ ได้เท่าไหร่เอ่ย7บวก6เป็น13 3บวก2เป็น5 5บวก8เป็น13 3บวก2ได้5อยู่ดีนะคะได้เลข5นะคะทุกท่านนะได้เลข5อ่ะ เอา5ตัวนี้ไปบวกเพิ่มนะคะคือบวกรหัสชุดนี้นะคะบวก3 2 3 4 1 2 3 4บวก3บวก2บวก3แล้วก็บวก4 3 2 3 4นะคะตัวเลขที่ได้ก็คือเลข5เราจะนำเลข5ตัวนี้นะคะมาวาง บวกเพิ่ม นำ5มาวางนะคะ5บวก3เป็น8 8บวก2เป็น10ได้0นะคะ0บวก3ได้3 3บวก4เป็น7อ่ะเราได้เลขปักหลักร้อยในสูตรนี้นะคะ ปักหลักร้อยนะคะปัก ร้อยบนนะคะ สูตรที่4นะคะทุกท่านนะปักร้อยบนสูตรที่4มีอะไรบ้างคะสูตรนี้เดินมา34งวดแล้วนะคะสูตรนี้นะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตทำสูตรนี้ก่อนนะคะสูตรนี้ เป็นยังไงคะรอบที่ผ่านมาเลขที่ออกก็คือ951หลักร้อยคือเลข9รอบนี้สูตรนี้หลุดนะคะเนี่ยเห็นไหม ดิฉันก็นึกว่าเขาจะมานะคะ กลายเป็นว่า กลายเป็นว่าไม่เข้า2นะคะมันหลุด1แล้ว มาเข้า1หลุด1เข้า1หลุด1รอบนี้ ขอให้เดินต่อนะคะ งวดที่47ขอให้เดินต่อค่ะ สูตรนะคะก็คือ10บนคูณ2หลัก10บนคือเลข5 5คูณ2ค่ะ ได้เท่าไหร่5 2เป็น10ได้0 0บวก10ที่1หลัก10ครั้งที่1ก็คือเลข1นะคะ บวก1ได้เท่าไหร่คะ0บวก1ก็จะได้1 1ไปบวกรหัส9นะคะ1บวก9ลืมนี่อยู่ตรงนี้ก็มี1บวก9เป็น10ได้0 0บวก9ได้9 9บวก7เป็น16 6บวก9เป็น15ได้เลข1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เอาแล้วตรงนี้มีเลข9อีกแล้วทุกท่าน10965ผลปรากฏว่าตัวเลขที่เป็นเลขคี่ในหลักร้อยก็จะมีตรงนี้นะคะทุกท่านนะมีเลข5มีเลข9แล้วก็เลข1มาเราจะมาจับชนกันทั้งหมด4สูตรนะคะทีนี้นะ เหมือนรอบนี้นะจะได้อะไรจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอันดับแรกนะคะสูตรที่1นะ สูตรที่1กับสูตรที่2นะคะ แล้วก็สูตรที่3ที่ถูกก็จะมีสีแดงเป็นแบบนี้นะ อ่ะสูตรที่1นะคะทุกท่านนะมาดูกัน3 4 5 6 7 1นะคะ ส่วนสูตรที่2นะคะ5 9 0 1 7 6 5 6 7 9 0 1 5 6 7 9 0ค่ะ1 5 6 7 9 0นี่คือสูตรที่1นะคะทุกท่านนะ นี่คือชุดที่1เราจะประกบชุดที่1ก่อนทีนี้เรามาประกบชุดที่3ดูกันนะมาดูชุดที่3ชุดนี้เป็นชุดที่3 10965นี่ชุดที่4นะ ชุดที่4ก็จะมีตัวนี้นะคะ งวดที่แล้วชุดที่3ชุดนี้หลุดนะนี่10965นะ10965สูตรที่4คือชุดนี้58037 58037 58037อันนี้ก็5ตัว สูตรนี้ก็5ตัว10965ทั้ง2สูตร2ชุดนี้จะตัดกันออกมาลักษณะนี้ก่อนนะ 3ไม่มี4ไม่มี5มี5 6 7 1ตัวรองนะคะตัวรองตัวกันก็จะเป็น3 4 9 0นี่คือชุดที่1เรามาดูในส่วนชุดที่2นะคะถ้าท่านคิดว่าขอใช้ชุด1กับชุด2พอก็5 6 7 1เลยนะคะ รางวัลหลักร้อยนะคะหลักร้อยของเราจะเป็นเลข5เลข6เลข7เลข1นะคะนี่คือตัวเด่นสุดเรามาดูใน2สูตรนี้นะคะสูตรที่3กับสูตรที่4แต่สูตรที่4ก็เข้านะงวดก่อนหน้านี้นะคะสูตรที่4ก็เข้า1 0ชุดนี้ได้เลข0 9 6 5แคบลงมาอีกแล้วนะคะทุกท่านนะได้แคบลงมาอีกแล้ว เห็นไหมคะ0 9ไม่มี6ไม่มี5มี สูตรนี้มาแค่2ตัวนะคะชนได้แค่0กับ5ส่วนตัวที่เหลือคือ1 9 6 8 3แล้วก็7ค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดทั้งหมดดู <coughs> ตัดทั้งหมดเลยทีนี้มีอะไรคะ5อันดับ1เลย อันดับ1คือเลข5ในตรงนี้นะคะในตรงนี้นะ เด่นสุดคือมีแค่5ที่เด่นสุด ไปที่ตัวกันตัวรองนะคะทุกท่านนะทีนี้เราได้ตัวเด่นสุดแล้วนะคือเลข5ทีนี้เลข6มีไหมเลข6มีนะคะ6มี6ชน7มีไหมคะ7มีชน1มีชน นี่นะคะ ผลปรากฏว่าตัวที่น่าสนใจมากที่สุดนะคะแล้ว0นะ0ตัวนี้ก็มีชน เอาแล้วเอาแล้ว งานงอกแล้ว6 7 1 0ค่ะ5เด่นสุด6 7 1 0เป็นตัวรองที่น่ากลัวแต่ดับขาดช่องของเราคือเลข6นะจะเอาอยู่หรือไม่อยู่ไม่ทราบนะคะงวดนี้นะแต่หลักร้อยอีกอย่างหนึ่งคือหลักร้อย รอบนี้คือดับเลข7สูตรที่ดับ140งวดนะเดี๋ยวดิฉันจะเอาให้ดู เอาของจริงให้ดูกันเลย เอาของจริงให้ดูกันเลยนะคะทุกท่านนะจะได้เห็นชัดเจนเนาะ เดี๋ยวนะดิฉันขออนุญาต สูตร หลักร้อยคู่คี่หลักร้อยเป็นเลขคี่นะคะรอบนี้แต่ถ้าท่านชอบเลขคู่จัดเลขคู่นะอันนี้คือสูตรเนี่ยค่ะดับหลักร้อยบน140งวด คือเลข7สูตรครองแชมป์นะคือสูตรนี้นะคะคือสูตรนี้นะ เขาเดินมานานมากตอนนี้ยังไม่หลุดเลยนะคะรอวันนะคะรอวันระเบิดขึ้นนะคะระเบิดนะรอวันนะ รอวันตัวเลขจะเดินกระโดดออกมาว่าจะหลุดหรือจะเอาอยู่นะคะรอบนี้7หลักร้อยจะเป็นอย่างไรรอบนี้นะคะทุกท่านนะ แต่เลข5ของเรานะคะมีทั้งสูตรที่เป็นสูตรเมนหลักนะคะสูตรนี้เป็นสูตรเมนหลักนะ ที่เราจะต้องพึงระวังนะคะถ้าเป็นตัวรองจากนอกเหนือจากที่จะไม่มีในชุดนี้ค่อยว่ากันนะคะ ค่อยว่ากันเนาะ ตอนนี้และตอนนี้นะตอนนี้ก็คือเลข5อันดับ1เลยนะคะ เลข5คืออันดับ1นะคะสำหรับสูตรนี้นะ งวดนี้รอบนี้ตัวรองที่น่ากลัวก็คือ6710 6710แต่เลข7กับเลข6คือเป็นตัวเลขให้ซื้อน้อยไว้นะคะเพราะว่าอันนี้คือชนดับนะชนดับ ดับทุกหลักของช่องเราคือเลข6ดับหลักร้อยสูตรครองแชมป์ก็คือเลข7นะคะก็จะเหลือ5เหลือ1เหลือ0นะคะ510ถ้าเป็นลักษณะนี้นะทุกท่านนะตัวกันที่น่ากลัวอาจจะมีส่วนที่จะโผล่หรือเช่นไรนะคะหรือเช่นไรเดี๋ยวเรามาดูกัน349 349นะคะ349 0ไปแล้ว1ไปแล้ว6ไปแล้วแล้วก็จะเป็น8 3 4 9 8เท่านั้นเอง นะคะ3 4 9ตัวนี้แล้วก็8ตัวนี้นอกนั้นก็คือ มีหมดแล้วอ้าว3มีเป็นตัวรองอยู่ด้วยนี่ นี่อีกหนึ่งตัวก็คือเลข3นะทุกท่านนะ มีเลข3นะ ชนในชุดนี้นะคะตาม step เลยนะคะเพราะว่าความสำคัญจะอยู่ตาม step ไปเลยนะคะอันนี้ อ่ะ3ก็ชนตรงนี้นะคะ4ไม่มี9ก็มีนี่ เอา9อยู่ในตัวรองนะคะตัวรองอันดับ1แล้วตัวที่เหลือล่ะ เหลือ4กับ8เท่านั้นเองนะเนี่ย เหลือแต่4กับ8นะคะ3กับ9ก็มาอยู่มุมนี้แล้วนะคะ ผลปรากฏว่าเหลือ4กับ8นะทุกท่านนะ3กับ9อยู่ข้างบนแล้วนะคะ เดี๋ยวนะดิฉันขออนุญาตลบตรงนี้ออกก่อน เหลือ4กับ8เป็นตัวกันนะคะ สีดำนี้คือตัวกันนะทุกท่านนะให้กันไว้นะคะอันนี้ให้กันนะ กันนะ4กับ8นี่คือตัวกันนะคะ ส่วนเด่นสุดคือเลข5รองตามลำดับความสำคัญคือเลข6เลข7เลข1เลข0เลข3เลข9แต่ถ้าดับของเราเอาอยู่ก็คือเลข6เลข7นะคะ ก็จะกลายเป็นว่า5เด่นสุดแล้วก็มา1มา0 3 9นะคะ5 1 0 3 9ตัวกันตัวรองก็คือ4กับ8เท่านั้นเอง ประมาณนี้เลยนะทุกท่านนะประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็ชนดับหลักร้อยอันนี้ชนดับทุกหลัก แล้วที่เหลือก็จะตามสเต็ปนี้เลยนะทุกท่านนะส่วน4กับ8จะมีแค่สูตรเดียว4จะอยู่สูตรนี้ชุดนี้8จะอยู่ชุดนี้นอกนั้นเขาติดหมดเลยเขาติดอันดับหมดเลยเหลือ4กับ8ถ้าชุดใหญ่นี้ไม่มาเนี่ยชุดนี้ไม่มาคือ4กับ8เป็นตัวรองที่น่ากลัวแต่หลักร้อยรอบนี้ของเราก็คือเลขคี่นะคะร้อยคู่คี่บนก็คือเลขคี่นะคะรอบนี้ได้เลขคี่เลขคี่ตัวที่น่าสนใจก็คือเลข5เลข1แล้วก็เลข3เลข9โอ้ my god 1 2 3 4ตัวนะคะ4ตัวนี้เป็นตัวเด่นที่น่ากลัวแต่เลขคู่มีแค่0 4 8เท่านั้นเองนะคะ เด่นสุดๆก็คือ5 x x ก็จะเป็นต่อมาก็จะเป็น1 x x 3 x x 9 x x 0 x x นะคะแล้วก็4 x x 8 x x อันนี้คือตัวกันตัวรองนะคะตัวกันนะ ชอบก็เอาไปใช้ส่วน6กับ7 6 x x 7 x x เท่านี้นะคะ อันนี้ให้ซื้อน้อยนะคะ ซื้อน้อยไว้ ในหลักร้อยนะ ในหลักร้อยนะคะทุกท่านนะ เด่นสุดคือตัวนี้นะคะในหลักร้อย รอบนี้นะคะ หลายๆท่านบอกว่า หลายๆท่านบอกว่า คุณอะไรนะคะคุณลักกี้นะบอกเลข4อยู่หลักร้อย คุณลักกี้บอกชอบเลข4หลักร้อย ก็ตามได้อัธยาศัยตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ ตามอัธยาศัยไปได้เลยชอบก็จัดนะคะชอบก็จัดได้เลยนะ ชอบก็จัดไปได้เลย แคปสำหรับหลักร้อยนะคะทุกท่านนะสำหรับหลักร้อยตัดแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะคะตัดแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็คือจะอยู่ประมาณนี้ หลักร้อยชุดนี้นะคะทุกงวดปกติก็คือเข้านะ2สูตรนี้ได้6ได้5ได้6ได้7ได้1แต่บังเอิญ6กับ7ของเรานี้ไปชนเลขดับนะคะก็เลยให้ซื้อน้อยไว้นะคะเนาะ7ก็ซื้อน้อยไว้ ส่วนที่จะเน้นจริงๆก็จะเป็น5กับ1นะคะ5กับ1ตรงนี้ก็ได้ตัดแล้วได้5กับ0พอมาตัดจริงๆก็เลยเป็นเลข5นะคะรอบนี้ นำไปพิจารณากันได้นะคะท่านใดชอบก็เอาไปใช้นะคะ ท่านใดชอบก็เอาไปใช้ไม่ชอบก็แค่ผ่านนะคะไม่ต้องซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะคะทุกท่านนะ ขอให้โชคดีมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะคะสำหรับคลิปนี้รอบนี้สวัสดีค่ะ แคปแล้วนะคะ